สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวบ้านน้องๆ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านแมวเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวตามไปดูว่าเป็นยังไง วันนี้จะมาเป็นธีมบ้านแมวนะจ๊ะ บ้านแมวไทย วี เอส บ้านแมวญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูนะจ๊ะว่ามันจะเป็นยังไง หลังแรกเลยนะจ๊ะทุกคน มันเป็นบ้านแมวแบบไทยๆของเรานี่เลยจ้ะ อีกนิดเดียวมันจะเหมือนคิตตี้แล้วนะ เอ้ยน้องเขาเก่ง น่ารักมาก พี่ปอเพิ่งอยากดูบ้านแมวน้องส่งมาทันทีเลยจ้ะ นี่ อ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วเจอมาบ้านแมวประมาณ สี่ห้า คอมเมนต์ก็เลยเอามาลงนะจ๊ะ นี่น่ารัก นะเห็นปะเออ น้องเขาก็มีความพยายามนะ น้องบอกว่าเพิ่งหัดสร้าง โอเค พี่ปอชอบอ่ะ <laughs> น่ารักเลยแหละ เห็นแล้วแบบยิ้มตามเลยล่ะ เออ ถึงมันจะไม่แบบ โอ้โห แบบหรูหราเป็นแมวแบบว่าราคาแพงนะ แต่ว่ามันน่ารักดูสิ อ่ะ นี่ ใครจะเอาไอเดียไปลองสร้างก็ลองดูนะจ๊ะทุกคน บ้านสัตว์อะทำได้ง่ายๆเลยนะทุกคน ดูดิ อ่ะ ขึ้นให้ดูหน่อย นี่น่ารัก เฮ้ย มันน่ารักมากเลยนะจริงๆ โอเค เดี๋ยวไปหลังที่สองกันเลยจ้า หลังที่สองนี้จะเป็นบ้านแมว และอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นมนุษย์หิมะมั้ง แต่จริงๆพี่ปอว่าเป็นบ้านแมวดำกับบ้านแมวขาวมันก็น่ารักนะ เออ บ้านแมวขาวดำอะไรเงี้ย <laughs> คิดว่าอยู่ใกล้ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยทุกคน นี่ ตัวอย่างใหญ่ <laughs> ปีนกำแพงไม่ได้ เดี๋ยวขอบินแป๊บนึง เออ เก่ง โหย คิดได้อ่ะ คือพี่ปอไปดูหลายบ้านหลายแมวแล้วนะ ที่น้องๆส่งมา คือแบบ เออ น่ารัก เดี๋ยวอันนี้จะเป็นแบบไทยๆ เดี๋ยวเราไปดูหลังนึงเป็นของญี่ปุ่นนะ มันเป็นยังไง นี่ น่ารัก แง่ จิ้งหรีดมาแล้วจ้า <laughs> จิ้งหรีดคือเพื่อนของพี่ปอมันมาอีกแล้วทุกคน ไอ้ดูการเดิน เอ๊ะนั่นน่ะ ดูดูเดินดูเดิน โอ้โห น่ารัก <laughs> ถ้าลองดูดูว่าเดินท่านี้นะ โอ้ย ตลกมากเลยทุกคน นี่ อ่ะ ไป ดูชั้นบน ดูชั้นบน ขอ เอ่อ ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเสียงจิ้งหรีดมันจะดังกว่าเสียงพี่ปอนะจ๊ะทุกคน ต้องฝืนนะ ต้องฝืนอัด ไม่งั้นไม่เสร็จแน่นอน นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเตาผิง เตาผิง ไอ้ ถ้ามีแมวอยู่บนหัวเตียงนี่คือเลิศเลยนะ เหมือนหมูอะ อุ้ยน่ารัก พอคิดถึงบ้านหมูแล้วก็ อุ้ยน่ารัก <laughs> มีบ้านตัวอะไรอีกที่น้องๆอยากทำ เร็วคิดขึ้นมา อุ้ยน่ารัก นี่ บ้านงูไง ยังไม่มีใครทำบ้านงูเลย <laughs> ทำได้เหรอพี่ปอ เออ นั่นน่ะดิ เอาโดมมาต่อต่อกันให้มันเป็นแท่งไหม เหมือนคล้ายๆงูสมัยก่อนอะที่เป็นของเล่นอะเป็นก้อนๆ เป็นโดมอันเล็กๆก็เป็นบ้านงู ไม่รู้ทำได้เปล่า แค่คิดมโนไปอย่างนั้นแหละ <laughs> หรือจะเอาเป็นหนอนชาเขียวล่ะ เป็นหนอนชาเขียวว่า เออ เอาเป็นโดมก้อนๆๆๆๆต่อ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 กัน มันก็จะเป็นแบบเหมือนป้องแล้วไง ป้อง <laughs> คิดไปเออช่างมันเถอะผ่านๆไปแล้วกันอ่านี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่น่ารักนะจ๊ะทุกคนลองเอาไปทำดูเอ้ยชอบชอบนี่หลังต่อไปเป็นหลังสุดท้ายของคนไทยแล้วนะเพราะว่า เป็นเอ่อมีมาแค่นี้ไม่มีเพราะอะไรหรอก <laughs> ไม่มีเพราะอะไรอันนี้ของน้องฟ้าใสใจฟุ้งฟิงหรือเปล่านี่ก็จะเป็นคาเฟ่แมวนะคะพี่เปอร์นี่อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะขาวขาวดำดำเออ สีขาวดำแล้วทำไมหัวหัวหัวแมวเป็นสีออกส้มๆล่ะหืมตอบคำถามพี่ปอด้วยทำไมอยากสร้างความแตกต่างหรือว่าอะไรบอกพี่ปอด้วยสร้างน่ารักนะ ไอ้ห้อยๆนี่อะไรเนี่ยอ๋อ นึกออกแล้วอันนั่นแหละ <laughs> คิดไม่ทันแต่อันนั่นแหละรู้แล้วเออนั่นแหละโอเคนี่เดี๋ยวเราไปดูแมวแบบญี่ปุ่นกันบ้างนะจ๊ะทุกคนว่าจะเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะอันนี้ก็น้องบอกว่าให้มาดูบ้านแมวญี่ปุ่นนี่ให้ไปดูบ้านแมวหน่อยก็เลยเออตามมาดูขอบคุณน้องมากนะคะที่ เอ่อไม่ว่าจะสร้างเองหรือว่าไปเสาะแสวงหามาจากไหนนะจ๊ะคือแบบว่าเก่งมากเอ้ยเก๋อะเห็นปะบ้านแมวญี่ปุ่นเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะคือแบบว่าขาวๆแดงๆอะเคยเห็นปะที่แบบว่าไปตามร้านอาหารญี่ปุ่นบางบางบางที่อะหรือว่าร้านขายของญี่ปุ่นเขาจะมีแมวตัวเนี้ยอยู่ที่หน้าร้านนะจ๊ะเอาไว้กวักเรียกลูกค้านี่เรียกเงินเรียกทองอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อเขาเรียกว่าแมวกวักนะนี่อย่างเงี้ย น่ารักเนาะอ่าแต่ว่าของเขาแบบว่าจะ เอ่อข้างล่างมันจะแคบไปหน่อยถ้าเกิดว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใหญ่กว่านี้อีกนิดนิดนึงอ่ะคือจะดีมากเพราะว่าพี่ปอเขา <laughs> เขาไม่ค่อยได้ไงเออนี่แต่เขาก็ตกแต่งไว้สวยงามดีนะน่ารักกุ้งเก้งเน่เนาะอืมอันนี้ก็สร้างยากอยู่นะ <laughs> คือแบบว่าต้องใช้เวลาเออมานี่และนี่ก็คือแบบว่าเป็นแมวญี่ปุ่นกับแมวไทยนะจ๊ะแต่คลิปยังไม่จบนะจ๊ะมีน้องๆส่งบ้านมาเยอะมากพี่ปอก็เลยต่อท้ายคลิปด้วย บ้านของน้องๆอีกประมาณ สองสาม หลังหรือเปล่านะเดี๋ยวตามไปดูว่าเป็นบ้านของใครบ้างนะจ๊ะโอ้โหดูดิบนหัวเตียงมีรูปแมวด้วยน่ารักเนาะ นี่เห็นปะ เออ บ้านแมวไทย วี เอส แมวญี่ปุ่นก็จะเก๋ๆนิดนึงของแมวไทยก็จะเป็นพวกวิเชียรมาศไหม พันอะไรอีกพันไทยอ่ะมีอะไรอีกเออได้พันเดียวนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จักเลยลืมไปหมดแล้วอะแมวไทยมันมีกี่อันเก้าแต้มป่ะเก้าจุดหรือเปล่า เออเออช่างมันเถอะพี่ปอผ่านไปเถอะอะไรอะอยากรู้แมวไทยมันมีหลายพันนะทุกคน นี่อันนี้น่ารักเหมือนกันอ่า ต่อไปเลยต่อไปเลยไปดูบ้านหลังต่อไปเลยของใครนะจ๊ะอืม อ่าหลังนี้นี่น้องพลอย น้องพลอยสร้างบ้านมา ให้ ไอ ดี มาสองหลังโอเคสองหลังเลยละกันอันนี้ก็เป็นของน้องพลอยนะคะเข้าทางไหนเนี่ยอ๋อข้างหน้าอยู่ตรงนี้เองจ้า เดี๋ยวเราก็จะดูรูปทรงก่อนโอ้เป็นเหลี่ยมๆนะจ๊ะของน้องเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อ่าเข้าไปสำรวจเอ้ยสร้างเก่งนะเนี่ย ถ้าเฟอร์ครบกว่านี้แบบปังมากเลยปังปุริเย่อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> นั่งดูทีวีอย่างนี้สายตาเสียนะคะต้องเอาไปไว้ข้างหลังอีกนิดนึงมันจะได้ดูแบบว่าเออสายตาเสียนะแต่อย่างนี้ดูแบบ น่ารักบ้านสีขาวดูละมุนละไมอันนี้อะไรห้องนอนลูกสาวลูกชายจ้า อุ๊ยมีมีห้องนอนเด็กด้วย พ่อกับแม่เปลี่ยนกันดูคนละคนแล้วกัน <laughs> มีลูกแฝดด้วยจ้านี่นี่ห้องน้ำห้องน้ำมีเครื่องซักผ้าด้วย เออ นี่อะไรนี่อะไร หมดแล้ว เอ้ยสร้างเก่งนะอ่ะจริงๆดูดิ สร้างน่ารักนะใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งของน้องเขานะคะน้องเขาส่งมาสองหลังเลยจ้าอ่าพี่ปอก็เลยเข้าไปดูทั้งสองหลังเลยโอเค นี่เห็นปะ คือลองสร้างก่อนนะใครยังสร้างไม่เป็น ยกมือขึ้นเดี๋ยวพี่ปอจะสอนสร้างโดมก่อนละกันเนาะง่ายๆเนาะตกแต่งนะ แต่พี่ปอก็สร้างไม่ค่อยเป็นไงแบบ ในการถ่ายคลิปอะมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเออ นะเออเดี๋ยวลองลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันจะทำได้หรือเปล่านี่เห็นป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองนะว่าน้องเขาทำอะไรไว้ที่ชั้นสอง โอ้โห ชั้นนี้ดีอ่ะชอบชอบชอบคือแบบมันดูเป็นร้านอาหารแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึงอะค่ะเคยเห็นป่ะแบบว่าดูกินบนดาดฟ้าตึกสูงอะไรเงี้ยดูแล้วแบบโอ้โหรวยเฟอร์อะไรอย่างงี้นี่เออเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามจ้า ตั้งใจสร้างต่อไปนะจ๊ะรับรองปังแน่นอนจ้าหลังสุดท้ายนะจ๊ะทุกคนมาจ้าเรามาหลังสุดท้ายกันนะคะทุกคนอันนี้คือบ้านพันล้านนะคะทำไมพี่ปอให้เป็นบ้านพันล้านล่ะคะพี่ปอก็ดูสิทุกคนมีน้ำอัดลมขึ้นจากดินให้กินตลอดเลยนะจ๊ะไม่มีหมดจ้ะเอาไปขายได้ด้วยโอ้โหบ้านพันล้านนี่มีเอ่อน้ำอัดลมหลายรสหลายชาติให้กินโอ้โหดูเดี๋ยวเอาไว้ขายข้างบ้านได้ด้วยเนี่ยอ่านี่คือบ้านน้องเขานะคะชั้นเดียวแต่อบอุ่นน่ารักนี่เห็นไหม มีห้องน้ำด้วย อ่าอื้อเสร็จแล้วอาบน้ำต่อออกเลยจ้ะ <laughs> เอ้ยสวยนะทุกคนดู ใครอ่ะยังสร้างบ้านไม่เป็นนะก็ลองเอาของน้องเขาไปนะเอาไปทำอะไรพี่ปอเอาไปลองตกแต่งดูอันนี้ก็ขยับขยายได้เพราะว่าน้องเขาแจกอืมก็เอาไปแต่งตามสไตล์ของเราได้เลยเห็นป่ะนี่ไง น้ำพุเอาไว้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มโนว่าเอาไว้กิน โอเคจบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน อี พี ที่สิบเก้าจ้า สวยงามไปแล้ว